สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับไอทิวนะครับผม วันนี้เราจะไปออกทริป2ล้อทำบุญทอดกฐินณวัดใหม่คำวันนะครับทุกคนเพื่อนพี่น้อง2ล้อนะครับมาได้ทุกรุ่นเลย อยากจะบอกว่างานเนี่ยสนุกมากเลยนะครับผมเราก็ออกกันแต่เช้าเลยครับผม7โมงกว่า8โมงกว่าออกไปเลยนะครับทุกคนเอาเดินทางมาถึงวัดใหม่คำวันนะครับผมนี่ก็มีพี่น้องนะครับ FC นะครับน้องๆเด็กๆหนูๆนะครับมารอต้อนรับนะครับเราก็แจกติ๊กเกอร์ไปเลยนะครับผมและนี่แล้วก็มีพี่ๆนะครับผมที่ซื้อน้ำมาทำบุญนะครับร้านเซ็นทรัลมอเตอร์นครสวรรค์นะครับและก็มีร้านช่างพัดนครสวรรค์นะครับที่ร่วมทำบุญไก่ทิวมานะครับทุกงานนี้นะครับก็มีพี่เมลายรัชดานะครับผมแล้วก็พิชาติโกดังเซอร์พิจิตรนะครับทุกคนตอนนี้รถก็เริ่มจะทยอยมาแล้วนะครับทุกคนเนี่ยพี่น้องสองล้อมากันเยอะมากนะครับนี่เป็นครั้งแรกของไอทิวนะครับที่ออกทริปทำบุญแบบนี้นะครับทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นเลยนะครับผมพี่น้องสองล้อมารวมตัวร่วมกันทำบุญแบบนี้นะครับผมมาด้วยใจกันจริงๆนะครับผมมาแล้วครับผมนี่ครับผมกฐินนะครับมาแล้วนี่นะครับผมนี่แหละครับผมพี่เมลายกับพี่ชาติสุดหล่อนะครับทุกคนได้เห็นพี่น้องชาวสองล้อนี่ครับมากันเยอะเลยนะครับทุกคนเริ่มจะแน่นลานวัดแล้วนะครับทุกคนนี่มากันหลายกลุ่มหลายทีมงานมากเลยนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมแต่ละคันนี่สวยมากเลยนะครับผมเรามาทำบุญก่อนไปทริปน้ำไม่อาบกันนะครับทุกคนพี่น้องสองล้อก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับทางเราก็ได้เดินนะครับเดินถือกล่องทำบุญนะครับบริจาค10
และ
บาท 20 บาทนะครับเพื่อเป็นการทำบุญให้กับทางวัดนะครับและก็ชาวสองล้อเราระหว่างที่เราเดินถือกล่องไปนะครับก็มีพี่ๆนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากเลยนะครับนี่นะครับผมน้องๆหนูๆก็ได้ทำบุญนะครับเพื่อสร้างห้องปฏิบัติธรรมนะครับผมใต้ฐานพระใหญ่ไอคลิปไอทิวไม่รู้ถ่ายใครไปบ้างนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็มารายงานตัวกันบ้างนะครับผมว่าใครบ้างใครบ้างนะครับทุกคนยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆเลยนะครับผมเราก็เดินกล่องทำบุญไปเรื่อยๆนะครับทุกคนวันนี้ก็แดดดีนะครับผมไม่มีฝนสักเม็ดเลยนะครับผมสวัสดีพี่ๆที่มาด้วยนะครับผมวันนี้ในงานนะครับก็จะมีประมูลของเพื่อการทำบุญด้วยนะครับทุกคนอบอุ่นมากบอกเลยเราก็เดินกล่องทำบุญไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอิ่มบุญกันได้ทั่วหน้าเลยนะครับผมได้ออกมาขับรถเล่นได้สนุกได้บุญด้วยนะครับทุกคนผมรู้สึกว่าการขับรถออกมาแบบนี้มันมีความสุขมากเลยนะครับผมได้ขับรถกับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับได้มาเจอรถสวยๆครับผมนี่แล้วเราก็มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับผมพี่น้องชาวสองล้อนะกิจกรรมต่อไปเราก็จะมาประมูลของกันนะครับทุกคนขอขอบคุณร้านชาติเลสซิ่งนะครับผมที่มอบของมาประมูลในงานนะครับทุกคนก็จะมีป้ายทะเบียนน้ำหอมวัดบูธนะครับทุกคนพี่ที่ร้านก็ใส่กันไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อบุญครั้งนี้นะครับทุกคนและก็ขอขอบคุณร้านหมูสปีดเวิลด์แล้วก็ร้านน้อยสปีดเวิลด์ที่ได้มอบอะไรมาประมูลในครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนและก็ขอบคุณร้านแม็กอะไรแต่งพิจิตรนะครับทุกคนที่มอบอะไรมาประมูลในงานบุญครั้งนี้ครับทุกคนขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมกิจกรรมประมูลของในงานสนุกมากเลยนะครับทุกคนเป็นครั้งแรกที่ได้จับไมค์ครับผมตื่นเต้นมากนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อนะครับของพิชาติโกดังเซอร์นะครับทุกคนแล้ววันนี้ทิวก็นำเสื้อมาประมูลในงานด้วยนะครับทุกคนทั้งหมด 4 ตัวนะครับทุกคน เสื้อที่ไอทิวไม่ได้ผลิตขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นแรกรุ่น 2 รุ่น 3 เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคนที่มาร่วมประมูลนะครับ เงินทั้งหมดที่ทำการประมูลนะครับผมเราก็ได้ทำบุญกับทางวัดทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับผมประมูลเสร็จแล้วก็มานับกันเลยนะครับ ทุกคน ระหว่างนับก็มีพี่ๆนะครับมาทำบุญเรื่อยๆเลยนะครับผมสาธุสาธุเฮงๆร่ำรวยนะครับผมรวมยอดกฐินของพี่น้องชาวสองล้อนะครับผมได้ทั้งหมด 41,972 บาท ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับชาวสองล้อที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขนะครับทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทางวัดใหม่คำวันนะครับผมเขาก็ได้แจกพระนะครับผมให้พี่น้องชาวสองล้อนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ